หัวฟูเล่าเรื่อง EP นี้ไม่มีการตัดอะไรออกเลย แต่ว่าเป็นการย่อเรื่องราวลงให้อยู่ในคลิป 10 นาที หรือ 12 นาที หรือ 14 นาที 14 นาทีดอก เรื่องราวของ host จะไม่ปรากฏในคลิปนี้เพราะลืมพูดนะครับ <laughs> ใครอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด ก็อ่านในเด็กดี .com ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ถามในคอมเมนต์จะต้องมีคนตอบแน่นอน ไม่โดโคต้าก็จะตอบเอง ก็โอเคโดโคต้าพูดมากไปแล้ว เชิญชมคลิปเลยครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายหัวฟูครับ และวันนี้โดโคต้าก็จะมาเล่าถึงเรื่อง Oh my god ครั้งแรกที่พูดรอเรือและรอริง <laughs> โอเค ไม่ถูกแล้ว โอเค วันนี้โดโคต้าจะมาเล่าถึงประสบการณ์การโดนขู่ฆ่าที่ประเทศที่โดนไปแลกเปลี่ยนไปที่นั่น ก็อย่างแรกเลย นี่ไม่ใช่วิดีโอมาด่าว่าประเทศที่โดโคต้าไปมันแย่ ประเทศที่โดโคต้าไปมันดีมากๆเลย อาหารอร่อย อากาศดี คนที่นั่นก็นิสัยดีเป็นส่วนมาก อะไรประมาณนี้ วัฒนธรรมเขามหัศจรรย์มาก สุดยอด เป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม โอเค แต่แบบโดโคต้าไปประเทศเบลเยียมเมื่อปีที่แล้ว กลับมาเกือบ1ปีแล้ว ใช่ ก็ระหว่างที่โดโคต้าอยู่ที่นั่นโดโคต้าพบกับห้องเรียนห้องหนึ่งที่ไม่เข้าใจความหมายของนักเรียนแลกเปลี่ยน มันเป็นห้องที่อยู่เหมือนกบในกะลาไม่เคยออกไปจากประเทศนั้นไปประเทศอื่น อะไรอย่างนี้เขารู้จักแต่ประเทศตัวเอง แล้วเขาไม่เปิดใจยอมรับว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขามาเรียนรู้วัฒนธรรมเรานะเขายังไม่รู้เขากำลังเรียนอยู่ แต่เขาไม่ยอมรับ ตอนโดโคต้าไปแรกๆเนี่ยโดโคต้าก็ยังไม่สามารถพูดภาษาของประเทศเขาได้ ยังไม่สามารถทำอะไรกับให้มันเข้ากับเขาได้เท่าไหร่ แต่โดโคต้าพยายามที่สุดที่จะเรียน ถามนู่นถามนี่ถามนั่นว่าอันนี้แปลว่าอะไรทำไมอันนี้เป็นยังไงทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเขียนว่าอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้น แต่ในห้องเรียนที่โดโคต้าอยู่นั้น ไม่มีใครช่วยโดโคต้าเลย แบบเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลาที่จะช่วยแก เพราะเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เราก็โอเค เป็นเหตุผลที่ดีมากไม่เป็นไร หลังจากนั้น มันก็ผ่านมาหลายเดือนมากที่ไม่มีใครช่วยโดโคต้าเลยโดโคต้าเลยอยากตัดสินใจย้ายห้องเรียนไปห้องอื่น ซึ่งจะมีห้องพวกม.5 ม.6 หรืออะไรที่อายุมากกว่าม.4 ที่เขาจะยอมรับนักเรียนแลกเปลี่ยนมากกว่า เพราะห้องพวกนั้นเคยรับนักเรียนแลกเปลี่ยนมาก่อน มีประสบการณ์ แล้วเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้โดโคต้าก็จะสื่อสารกับเขารู้เรื่องมากขึ้น โอเค <laughs> โดโคต้าก็จะทำเรื่องย้ายแต่ว่าก็ไม่ได้ เพราะว่าโรงเรียนบอกว่า อย่าเพิ่งย้ายเลยแกอยู่ที่ห้องนี้มานานแล้วแหละ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ แล้วก็ก็ได้ลองให้โอกาสอีกแป๊บนึงว่าอาจจะดีขึ้น เวลาผ่านไปประมาณ 5 เดือน 6 เดือนถึงกุมภาโดโคต้าก็ไปเที่ยว เพราะว่าปิดโรงเรียนปิดฤดูหนาวอะไรสักอย่างอีสเตอร์มั้งหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่อีสเตอร์ปิดอะไรสักอย่างแล้วโดโคต้าเลยไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับเพื่อน ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนปุ๊บพอเครื่องลงที่ประเทศนั้นตึ้งผมก็โดโคต้าก็เปิดโทรศัพท์ก็มีสัญญาณรับข้อความ SMS เข้ามารับทุกอย่างข้อความ SMS ก็เข้ามาในโทรศัพท์โดโคต้าว่ามีคนด่าโดโคต้าเยอะมากแบบ ได้เกะกะห้องจังเป็นขยะโลกพูดภาษาของเราก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ทำไมฮะเปลืองชีวิตชิบหายเลยมึงควรจะออกจากห้องเราไปนะไม่มีใครชอบแกโคต้าก็ตกใจมากว่าเฮ้ย oh my god เที่ยวอยู่ดีๆอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงมีข้อความอะไรอย่างนี้มา โคต้าก็ปิดโทรศัพท์ไปก็ได้ ปิดไปเพราะว่าไม่อยากอ่านข้อความอย่างนั้นเพราะว่าเที่ยวอยู่เที่ยวอยากมีความสุขไม่อยากอ่านเหมือนเราไปเที่ยวอยู่แล้วแฟนเรามาบอกเลิกตอนที่เราเที่ยวอยู่ มันรู้สึกเหี้ยมากไหม ใช่มันรู้สึกเหี้ยมากๆก็เลยปิดโทรศัพท์ไป แบบ ไม่ได้ปิดโทรศัพท์หรอกเพราะโทรศัพท์มันก็ถ่ายรูปใช้ถ่ายรูปแต่ปิดแบบปิด สัญญาณโทรศัพท์เปิด airplane mode ไว้แล้วก็ถ่ายรูปสวยงามมีความสุข happy กับการใช้โทรศัพท์ฟังเพลงแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเดียวพอไปถึงโรงแรม พอแบบเที่ยวหนึ่งวันเสร็จไปถึงโรงแรมจะนอนจะอาบน้ำจะพักผ่อนก็ต้อง connect Wi-Fi ใช่ไหมวัยรุ่นเราเป็นคนวัยรุ่นเราเป็นแบบเอ้ย Wi-Fi free oh my god ต้อง connect ติดต่อปุ๊บพรึม Facebook เปิดมาติ๊ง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  Messenger ข้อความหลายอันมากด่าโคต้าด่าใน SMS ยังไม่พอด่าโทรศัพท์อีกเอ้ยด่าใน Facebook อีกแล้วโคต้าก็ช่างแม่งลงรูปใน Instagram ก็ได้เพราะว่าไม่ต้องเปิด Facebook เป็นลงรูปใน Instagram โคต้าก็ลงรูปไปเรื่อยๆก็ไม่แคร์อะไรอย่างงี้ก็ ตอนก็เพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยก็บอกว่าอย่าไปเครียดเรื่องนี้เลยไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปสนใจพอโคต้ากลับไปถึงประเทศเบลเยียมหลังจากเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เสร็จ ไปถึงโรงเรียน เขาก็มาถามว่าทำไมไม่ตอบข้อความทำไมไม่ตอบ Facebook อ่านแล้วทำไมไม่ตอบโคต้าก็เลยลืมเลยว่าอุ๊ย เย็ดโดกูลืมไปว่ามันมีฟีเจอร์ที่มันขึ้นมาว่าเราอ่านแล้วเฮ้ยแย่จังแบบ <coughs> โคต้าก็แบบเอ้ยไม่ได้ตอบเพราะว่าเที่ยวอยู่อะไรอย่างงี้ blah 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 แล้ว ก็หลังจากอธิบายว่าอย่างนั้นก็มันก็ทำเหมือนจะเข้าใจแล้วก็เดินหายไป พอแล้วแบบวันนั้นมั้งหรือวันหลังนี่แหละก็เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ก็ไปนั่งเรียนแบบ สไตล์เด็กแลกเปลี่ยนนั่งเรียนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็นั่งเรียนลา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 คิดอยู่ในหัวว่า ทำอะไรดี ทำอะไรดีเนาะวาดรูปดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็พอออดดังปุ๊บโดโคต้าก็จะลุกจากที่นั่งแล้วเก็บของโดโคต้าของเยอะมากไม่เข้าใจว่าทำไมโดโคต้ามีดินสออะไรเยอะมากเพราะ ไม่รู้เหมือนกันโดโคต้าชอบดินสอชอบสีชอบเอาทุกอย่างมาโรงเรียนมันจะได้ดูเตรียมพร้อมกว่าทุกคนอะไรอย่างนี้โดโคต้าก็เก็บช้ากว่าคนอื่นคนอื่นก็ไปกันหมดแล้วแล้วก็มี2คนที่มันมาด่าเราใน Facebook กับส่งข้อความมาด่าก็เดินไปหาอาจารย์หน้าห้องไปพูดจุ๊บซิบจุ๊บซิบแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็มองมาที่โดโคต้าโดโคต้าก็กำลังจะไปแล้วก็หยิบกระเป๋าและเดินกำลังจะเดินออกแล้วบอกว่าหยุดนะไม่ต้องไปไหนโดโคต้าก็ไม่ไปโดโคต้าก็หยุดแล้วก็งงเฮ้ยอะไรเรียกทำไมแล้วโดโคต้าก็เลยเดินไปหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าทำไมแกไม่ตอบ Facebook พวกนั้นทำไมต้องไปบล็อกทำไมต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นทำไมไม่ตอบทำไมไม่นั้นทำไมไม่นู่นทำไมไม่นี่ก็เฮ้บปะเดปะดู ที่กูไม่ตอบเพราะกูเที่ยวอยู่แล้วอยากมีความสุขกับการเที่ยวเพราะพวกนี้มันกำลังด่าผมอยู่ผมก็อธิบายไว้ว่ามันด่ามันด่ามันด่าแล้วโดโคต้าก็โชว์ในโทรศัพท์จะโชว์ให้ดูแล้วเอาโทรศัพท์ขึ้นมาโชว์ให้ดูแล้วแม่งก็บอกปุ้มมันก็ปัดเราไปแล้วแม่งก็บอกไม่ต้องมาโชว์หรอกโทรศัพท์ไม่ต้องมาโชว์ เราฟังแค่พวกนี้กับพวกเธอพูดกันอย่างเดียวกูแบบฮะ ไม่เอาหลักฐานเลยเหรอแล้วมันก็บอกว่า เราก็แล้วมันก็แล้วครูมันก็ถามว่า ทำไมต้องไปด่าดาโคต้าแบบนั้นแล้วไอเด็กมันก็ตอบไปว่าก็เพราะดาโคต้าไม่สามารถพูดภาษาเราได้ไม่รู้จักอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยไม่มี ส่วนร่วมในห้องเลยยกเว้นนั่งเฉยๆแบบคนโง่แล้วเราก็บอกว่าอ้าวก็เพราะเราไม่ยังเรียนภาษาอยู่ไหมล่ะยังพยายามอยู่ไหมล่ะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าก็จริงนะดาโคต้าก็เป็นอย่างเงี้ยกูก็มึงเข้าข้างกูหน่อยได้ไหมเสร็จแล้วก็บอกอาจารย์ก็เลยไปบอกอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์มาประเทศผมนะลองเรียนภาษาอาจารย์ภายใน5เดือนอาจารย์ก็พูดไม่ได้หรอกใครคนบ้าอะไรจะเรียนภาษาได้แบบคล่องเป๊ะทุกอย่าง 100% ภายใน5เดือนอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวแต่แกเลิกมาประเทศนี้เองนี่ฉันไม่ได้ไปเลิกไปประเทศแกประเทศงี่เง่าปัญญาอ่อนของแกกูก็งงแล้วก็หยิบกระเป๋าแล้วเดินไปเลยเพราะกูไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้ หลังจากนั้นก็ ติดต่อเพื่อจะขอย้ายห้องอีกรอบอาจารย์ไอ้โรงเรียนก็ยังไม่ให้ก็เลยติดต่อโครงการโครงการก็บอกว่าลองติดต่อโรงเรียนกูก็บอกไปว่าติดต่อโรงเรียนโรงเรียนไม่ให้โครงการก็บอกว่าอ่ะเราช่วยอะไรมึงไม่ได้กูก็oh my god กูทำอะไรดีเนี่ยก็ไปโรงเรียนต่อแบบปกติ พอไปโรงเรียนต่อแบบปกติแทนที่โดโคต้าจะไปนั่งกับคนในห้องตอนกินข้าวโดโคต้าก็ไปนั่งกับคนอื่นเพราะว่ารู้สึกอึดอัดกับถ้านั่งกับพวกนั้นเพราะพวกนั้นจะคุยกันเองแล้วเราก็ไม่เราพยายามคุยด้วยเขาก็ไม่คุยกับเราเราพยายามถามอะไรเขาก็ไม่ตอบเราบอกมีการบ้านอะไรมั่งแม่งก็ไม่ตอบแม่งอยากให้กูโดนทำโทษใช่ไหม ก็เลยไปนั่งกับคนอื่นห้องอื่นม.6 ที่มันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างน้อยแบบนิดนึง ที่มันสามารถสื่อสารกับเรารู้เรื่องทั้งที่เราแบบพูดภาษาดัตช์แบบพังๆเละๆกระเทะแบบเหี้ยๆมันยังฟังเรารู้เรื่องมันยังยอมฟังเรามันยังยอมแก้ไขให้เรามันยังยอมแบบคุยกับเราให้เราแบบสามารถพัฒนาตัวได้ยิ่งขึ้นเราก็ไปนั่งกับเขาแล้วเสร็จแล้วพอไปนั่งกับเขาแล้วก็มันก็ถามว่าทำไมมึงไม่นั่งกับห้องมึงกูแบบอ๋อเพราะกูอยากนั่งกับมึงไงเพราะพวกนั้นมันไม่ได้ มันแบบ มันด่าว่ากูพูดไม่ได้ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเกะกะโลกกูก็มันก็อ๋อ แล้วเสร็จแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น พอออดดังกินข้าวเลิกกินข้าวแม่งก็เดินกันมาห้องเก่านะ เดินมาแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมเธอไม่นั่งกับเราฮะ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 กูก็เอ้าแล้วนั่งกับแกแกก็ไม่ช่วยฉันแกก็ไม่คุยกับฉันฉันก็ไม่มีคนคุยด้วยฉันก็ไม่สามารถพัฒนาภาษาได้สิมันก็บอกว่าก็แกไม่ยอมพูดเองอ่ะเอ้ากูก็พูดแล้วมึงไม่ฟังกูเองแล้วมันก็ ลุกมันก็ตะโกนกันตะคอกกันตะโกนดังมากกูก็ตะโกนไปว่าหุบปาก พอตะโกนไปว่าหุบปากมันก็เงียบทั้งโรงเรียนเลยกูแบบรู้สึกเหมือน คนที่กำลังบ้าแบบกำลัง Losing it กำลังแบบเข้าไปสู่ความบ้าของตัวเองอะไรอย่างนี้ แล้วโดโคต้าก็เดินไป ครูคณิตศาสตร์ก็เลยเดินมาบอกเฮ้ยโดโคต้าเป็นอะไรหรือเปล่าก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกนั้นมันแค่แบบพยายามทำให้ผมรู้สึกผิดที่ไม่ไปนั่งกับมันเพราะว่ามันไม่ยอมช่วยภาษาผมเวลาผมไปนั่งกับมันไม่ยอมคุยกับผมมันไม่ยอมทำให้เหมือนผมมีตัวตนเลยไม่ยอมทำให้ผมมีเหมือนมีความส่วนร่วมกับชีวิตของมันเลยอะไรอย่างนี้อาจารย์ก็บอกอ๋อโอเคโอเคแล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนแล้วก็ไปติดต่อผอ.อีกรอบเพื่อจะเปลี่ยนห้อง oh my god พอไปติดต่อนะ ก็ยังไม่ได้ก็ได้เปลี่ยนแบบบางวิชาไปเรียนนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นู่นนี่นั่นนี่นั่นไปเรียนบางวิชาพอไปเรียนบางวิชาเนี่ยก็ ห้องนั้นก็ห้องเราก็อิจฉาว่าเราได้ไปเรียนบางวิชากับห้องอื่นแล้วไม่ต้องไปเรียนกับมันทุกวิชามันก็อิจฉาเรา <sighs> โคตรแย่เลยแล้วหลังจากนั้นก็ มีวิชาหนึ่งที่ครูประจำชั้นสอนครูเศรษฐศาสตร์ครูประจำชั้นครูเรียนเศรษฐศาสตร์เขาก็ต้องประชุมกันทั้งห้องว่าทำไงโดโคต้าดีแล้วมันก็ประชุมกันโดโคต้าไม่อยู่เพราะโดโคต้าไปเรียนอีกห้องนึงไปคุยอะไรกับผอ.รองผอ.อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วพอโดโคต้ากลับไปที่ห้องตอนที่คุยกับผอ.เสร็จเขาก็แบบลุมอ่ะแบบโดโคต้านั่งลง พูดมาสิว่ามีปัญหาอะไรกูก็เอ้ากูก็แค่อยากย้ายห้องเพราะห้องนี้มันไม่สามารถช่วยอะไรกูได้เลยบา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 แล้วห้องนั้นก็บอกว่า แม่งก็บอกว่าไม่ไม่ไม่โดโคต้าโกหกเราพยายามช่วยโดโคต้าแล้วโดโคต้าไม่ยอมทำอะไรเองเงี้ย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 โดโคต้าก็เถียงไปเขาก็เถียงกลับโดโคต้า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 เถียงไปเขาก็เถียงกลับแล้วเสร็จแล้วเขาก็ เอา screenshot จาก Facebook โดโคต้ามาใช่ไหม ซึ่งมันแปลได้เหี้ยมากโดโคต้าพิมพ์เป็นภาษาไทยเพราะโดโคต้าอยากระบายแล้วแบบไม่อยากให้มีใครรู้แล้วคือพิมพ์เป็นภาษาไทยแบบภาษาคาราโอเกะใช่ไหมแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ออกเสียงเป็นภาษาไทยอย่างเช่นทำอะไรอยู่แบบ TAMRARAI อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาก็มาแปลไว้ใน Google Translate แล้วแม่งก็ออกมาอะไรก็ไม่รู้ของมันมันก็ปริ้นให้อาจารย์ดูเนี่ยโดโคต้าพูดอย่างเงี้ยใน Facebook กูแบบอ้าวมึงรู้เลยเหรอมันคือภาษาอะไรอะ อาจารย์เลยบอกว่าโอ้ยหยุดพอกันทีพอกันทีทุกคนเงียบแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นโดโคต้าก็เดินออกไปข้างล่าง หลังจากเรียนเสร็จเราไปเอาจักรยานเพื่อจะปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วพอปั่นจักรยานกลับ <laughs> พอเอากุญแจไปไขจักรยานเพราะจักรยานมันต้องล็อก ก็มีโดโคต้าก็รู้สึกเหมือนมีอะไรแทงข้างหลังแบบอย่าคิดลึกนะแบบแทงข้างหลังแบบขูดแบบเหมือนแบบอะไรแหลมๆนี่แหละมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วก็จึกจ่อคอกูกูแบบเฮ้ยเหี้ยอะไรกูจะตาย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 แล้วแม่งก็มากระซิบในหูบอกว่าถ้ามึงทำอย่างนี้กับห้องกูอีกนะกู ฆ่ามึงแน่แล้วแม่งก็พับมีดเก็บแล้วเดินไปเลย เหมือนแบบทำอย่างเงี้ยเป็นชีวิตประจำวันอะทุกคนก็ <laughs> อะไรวะอะไรเกิดขึ้นทำไมกูต้องโดนขู่ฆ่าแบบนี้แล้วก็วิ่งไปที่ห้อง อาจารย์แล้วก็ไปเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ไม่เชื่อก็เลยอาจารย์ก็เลยบอกว่าหุบปากอย่าไปบอกใครกลับบ้านไปเงียบนอนกูก็ what the fuck กูก็เลยไปสถานีตำรวจ กูเลยไปสถานีตำรวจตำรวจก็เลยแบบเขียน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 ไปแล้วพอตำรวจเขียน report <coughs> พอตำรวจเขียนไปก็ส่งไปนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันต้องผ่านโรงเรียนก่อน โรงเรียนก็บอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง แล้วมันก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคนนั้นที่เอามีดมาจ่อคอโดโคต้า ซึ่งมันเศร้ามาก จริงๆ และหลังจากนั้นโดโคต้าก็ได้ย้ายห้องสักทีอีเหี้ยแบบนานกว่าจะได้ย้ายห้องกูต้องโดนขู่ฆ่าก่อนที่จะย้ายห้องอ่ะ คือแบบ <laughs> แล้วหลังจากนั้นโดโคต้าก็เลยเริ่มทำแผนแก้แค้นตามที่เขียนในเด็กดีไว้ ซึ่งมันสุดยอดมาก โอเคโดโคต้าเจ็บคอมากและคอแห้งมากเลยการเล่าแบบ 12 นาทีแบบไม่หยุดเลยโดโคต้าต้องตัดต่อเยอะแน่เลยเนี่ย Oh my god ก็ขอบคุณที่ชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กด subscribe กด subscribe กดติดตามโดโคต้าได้ในลิงก์ข้างล่างนะครับ Facebook Instagram IG IG Instagram คืออย่างเดียวกันSnapchat อยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ ติดตามกันได้ และเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ถ้าชอบลุคสีเขียวนี้โดโคต้าจะทำทุกวิดีโอเลยที่มันเป็นเรื่องหัวฟูเล่าเรื่อง จะเป็นสีเขียว เพราะว่ามันสามารถทำง่ายมาก มันไม่ได้ทำเอฟเฟกต์นะ มันแค่ใช้ไฟ เอาไฟส่องผนังข้างหลังตรงนี้ แล้วมันก็เด้งกลับมาเป็นสีเขียว กูเหมือนตะฮัก โอเค ทุกคน บ๊ายบาย